How come my day, baby, when I'm with you, you're the only one who makes me laugh.
สวัสดีจ้า วันนี้นะคะเรามากางเต็นท์ตั้งแคมป์ กันที่ กระต่ายกินเนื้อ ใช่ไหมเขาชื่อกระต่ายกินเนื้อใช่ไหม ของที่นี่ กระต่าย กระต่าย กับเนื้อเหรอ โอเคสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมา ตอก เต็นท์กัน เนื่องจากว่าวันนี้เรามากางเต็นท์ที่เราต้องมีก็คือเต็นท์ เราจะแม่ลงไว้ให้นะคะเราจะมาตอบอันนี้กัน มาดูมาดูมาดู ทำไงต่ออ่ะ นี่หรอ พ่อกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อดึงเต็นท์ให้มันตึงหน่อยมันจะได้
นี่นะคะเราก็ได้เนื้อมาแล้วอันนี้คือเนื้อหมูหรือไก่ไม่รู้เหมือนกัน สุ่มเสี่ยงมากทำยังไงดี เราจะค่อยๆเดินแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันมีความแบบลาดชันมาก และนี่คือทางที่เราเดินลงมา แต่มาตรงนี้ก็จะใกล้น้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าเสียดาย เสียดายมากคือมันไม่มีแบบที่ให้ลงไปตรง ข้างล่างอันนี้ ว้าว
สองขวด
อันนี้คือชมหน้าผู้ทำอาหารวันนี้นะคะ
เอาน้ำแข็งมารอไว้ค่ะ กินน้ำ กินน้ำมั้งไงน้ำแข็งสองถุงนะลูก ถ้าถุงอย่างเงี้ยถุงประมาณเนี้ยเอาสองถุงเลย
เราจะหากันไม่เจอ เราก็เลยต้องเขียนชื่อไว้ที่ น้ำของเรา นี่นะคะ เรากำลังจะไป อะไรกันคะ
ซื้อน้ำแข็ง
ใช่จะไปซื้อน้ำแข็งกัน คนเทสดีกินน้ำสิงนะ นี่ แล้วก็น้ำแข็งนะ เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถุงละ ยี่สิบ บาทบริการตนเอง ตักน้ำแข็งใส่ถุงหยอดเงินใส่กระปุก
Brown and Bear two teams small man one hundred meters.
อืม นี่นะคะ เราซ้อมเป็นซูโม่
ป้าป้าดูดิ
แต่ว่า
มีร้อยแล้ว
อากาศร้อนแค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะคะเพราะว่าเรามี
สุภาพ ใจยิ้ม
ยิ้มเราอย่าให้เห็นหน้ามากหน้ามีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดพัดลมสีชมพู
พัดกฟผ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อืม
ยาบิ
เปรี้ยว
ยาบิ อะไรเบะเบะ
นาเบะ
ยา
นาเบะ
ไม่ใช่ยาเหรอ อุ้ยนกนกนกถ่ายนกก่อนนะครับ โอ้ดูนกสิ นกเต็มเลย
เออคือมันยังรสกินข้าว
ข้าวข้าวเหนียว
อืม
เมื่อกี้จะกินข้าวเหนียวเปล่าแล้ว ชอบอยู่แล้วกินข้าวเหนียว
อืม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ สี่ทุ่มสามสิบห้าแล้วนะ เราก็กำลังจะไปนอนแล้ว บ๊ายบายพ่อ good night นะ
เต็มหมดแล้วนะ
ไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง หกโมงเช้านะ เราแบบ จะไปอาบน้ำกัน ดูหน้าดิ โอ้โห ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสองแล้วนะคะ เราก็ตื่นแล้ว
Good morning, teacher.
เออ ฟูฟูอยู่นะ อาบน้ำเรียบร้อย แต่ดูสภาพหน้า อันนี้คือขนาดอาบน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยปิ้งใหม่คนยังไม่ตื่นเอาแค่นี้ก่อนเต็มกระทะพอดี
ถามวันนี้เราทำเป็น เอ บี เอส ใช่ไหมคะ
ดูเอาดิ <laughs> พี่บอกแย่เลยดูแม่ตอบ
เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้นะเนี่ย
ฮะ
เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้นะ
ใครจะมาบอกใช่ค่ะก็เห็นอยู่
เอ้า
เออ
ทำไมมีผมตรงนี้ด้วย
ได้อยู่สาม
ว้าว
อีกสามนาทีถึงแล้วลูกไม่ต้อง นั่งอยู่ไหนวะ
นี่นั่งอยู่ตรงนี้
เหรอ อ๋อเหรอ ตายกินน้ำ คราวหน้าต้องกินให้แม่งแบบ เอามาบอก เดี๋ยวพี่กินได้หมดเดี๋ยวพี่เป็นคนแบ่งไว้ อ๋อ สั่งข้าวมา ไม่ได้ให้ทั้งหมดนะแบ่งไว้เดี๋ยวเขาชิมคนเดียวพอ
นี่คนเขียน คนแกล้งมันนะเขียนหน้ามันเขียนคิ้วมัน
น้องมีคิ้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลาสองทุ่มห้าสิบแล้วนะคะ
กินเลย พี่กินเลยปะ อะไรปลั๊กปลั๊กปลั๊กชาร์จลูกไว้ไหน
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น
ไหน
สีชมพู
เห็นปะมันจะเริ่มไหม้ๆแต่อย่าให้มันไหม้มากให้มันแบบ
อ๋อ พี่พี่นนท์ปิ้งแล้วไง
อันนี้ไหม้เกินไปหน่อย
เป็นมุกใช่ไหมพี่นนท์เป็นมุกเป็นมุกอะไรเครื่องนี้ไง
น้อยอย่าให้ใกล้เกินนี่ถ้าต้องให้แบบลอยๆแบบพี่นนท์อ่ะให้มันไอความร้อนไม่ใช่ไปเอาจ่อจุด
ไม่เป็นไร อันนี้คือวิดีโอเหรอ
ใช่
โอเค อร่อย ช็อกโกแลต นี่นะคะ เต็มมือเลย สวัสดีจ้ะ ขณะนี้เวลา แปดโมง เราจะมา eat breakfast กัน
มันอยู่เป็นน้ำเลย
ปูกินกับชีสนี้อร่อยไหมอะ ปูบอกว่ากินกับชีสอร่อย จริงหรือเปล่า หรือกินตลอดอะ
แล้วนะโอ้เอา
ทำไมมันไม่ออกอะปิว
ทุเรียนมาไว้ดิ
ฮะเอออันนี้ก็ได้ ปวดเหรอ ไม่ใส่อะไรนี่ต้องใส่กบรอไว้นะ
กูกินประกบกันหรือว่าแยก
ต้องสอนของ
กูกินประกบกันไปเลยหรือว่าทีละแผ่น
แผ่นเดียวแบบ ประกบแผ่นเดียวอ่ะ
อ๋อ
แผ่นเดียวครับอะ
เนี่ยเอาไม่จริงๆหมูนี่ใส่
มาลองกันนะคะ อร่อยจริงหรือหลอกจริงหรือแกล้ง
ความชอบส่วนตัว
คอหอสตอ
เด็กๆเอาข้าวเหนียวหมูมีหมู
อย่าปิว เออเอา